ความรักคนวันอาทิตย์นะคะไพ่ใบแรกมาแล้วค่ะ5ดาบไพ่ใบที่2 7เหรียญไพ่ใบที่3เด็กถือเหรียญไพ่ใบที่4 8ไม้เท้าไพ่ใบที่5 9ถ้วย ความรักของคนวันอาทิตย์ค่อนข้างที่จะดีนะหมายถึงแต่บางคนเนี่ยนะคะอาจจะมีเด็กมารักใคร่ชอบพอเราหรือบางคนเนี่ยนะคะอายุน้อยเนี่ยนะคะไปแอบรักชอบพอคนที่อายุเยอะกว่าก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีนะแต่ว่า7 7 7เหรียญเนี่ยก็คือหมายถึงมีการพูดคุยกันการสนิทสนมกันบางทีเนี่ยก็รักกันในที่ทำงานนั่นแหละค่ะเป็นเพื่อนร่วมงานกันเนาะนะคะแต่ความใกล้ชิดกันไปเนาะที่ผ่านมาอาจจะ5ดาบก็คือทำไมคะมีการทะเลาะมีการเถียงกันนะแหมเหมือนในหนังเลยนะคะพระเอกนางเอกเถียงกันไปเถียงกันมามาชอบกันซะแล้วนะคะเป็นไพ่ของแอกแปดไม้เท้าเห็นไหมคะอาจารย์ถึงได้ว่าอาจจะเป็นเรื่องของการรักในที่ทำงานเพื่อนร่วมงานหรือว่าอยู่ในตึกเดียวกันก็ได้นะคะหรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกันก็ได้นะคะเป็นไพ่ของ9ถ้วยแหมเป็นความรักที่ดีเนาะนะคะคือเริ่มต้นอาจจะเริ่มจากการไม่ค่อยถูกกันไม่ค่อยจะลงรอยกันแต่ในที่สุดทำไมคะ8ไม้เท้าแล้วก็เป็นไพ่9ถ้วยคือมีความรักด้วยกันหรือว่าคล้ายๆกับว่ามาสนิทสนมกันเนาะ9ถ้วยเป็นไพ่ของความสุขสนุกสนานในเรื่องของความรักอาจจะหมายถึงว่าเป็นการเริ่มต้นไปเที่ยวด้วยกันไปปาร์ตี้กันไปดูหนังฟังเพลงหรือว่าพูดคุยกันมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันอาทิตย์ค่อนข้างโชคดีในเรื่องของความรักขอให้สมหวังในเรื่องของความรักค่ะ